สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำเมนูอาหารประเภทลาบค่ะ วันนี้ครูจะลาบปลานะคะ มาดูวัตถุดิบและขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ ครูใช้ปลาแพนกาเซียสดอรี่เขาแล่ติดเนื้อท้องแช่แข็งจากห้างนะคะ ในยามที่เราเก็บตัวอยู่บ้านในช่วงที่โรคระบาด อา อาหารที่เขาแพ็ค แช่แข็งในห้างเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้ครูก็จะใช้ปลาเนี่ยลาบนะคะ ครูจะทำลาบแบบอีสานใต้นะคะ ซึ่งมีเครื่องที่ยุ่งยากสักนิดนึงก็คือมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมจีน หอมไทย นะคะ เราจะต้องนำไปคั่วให้สุกซะก่อน แล้วก็นำมาบด ส่วนเครื่องปรุงรสที่ใช้ทำลาบก็มี น้ำปลา น้ำมะนาว ผงปรุงรส ข้าวคั่ว พริกป่น ผักที่จะมาใช้ปรุงลาบ ก็มีหอมแดงซอยบางๆ ใบหอม สะระแหน่หรือมิ้น ผักชีฝรั่ง หรือเราเรียกง่ายๆว่าใบเลื่อย ใบผักชี พริกสดจินดาแดง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อ่ะ เรามาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกครูจะเอาเครื่องพวกนี้ไปคั่วก่อนนะคะ ครูจะใช้ไอ้ตัวที่หนาๆก่อน ก็คือ หัวหอมค่ะ ประมาณนี้นะคะ สุกประมาณนี้ปิดไฟได้ค่ะ ยังคั่วต่ออยู่นะคะ เพราะว่ากระทะยังร้อนอยู่ ไปครูจะตำนะคะ เราได้เครื่องลาบแล้วนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อน ทีนี้ครูก็จะมาจัดการกับปลาค่ะ จัดการกับปลาก่อนนะคะ ครูล้างน้ำครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้ว ครูจะนำมาหั่น เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ อย่าเล็กเกินไป แบ่งครึ่งตัวปลาก่อน ขนาดนี้นะคะ ขนาดพองามค่ะ เดี๋ยวครูจะหั่นให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ครูก็หั่นปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็มาปรุงลาบกันเลยค่ะ ครูจะตั้งกระทะนี่นะคะ เปิดไฟก่อน ครูจะใส่น้ำลงไปพอประมาณ เพื่อทำการลวกปลา พอน้ำเดือดแล้วเราใส่ปลาลงไปค่ะ ใช้น้ำน้อยนะคะ น้ำที่ต้มปลาเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้ง ก็จะได้น้ำคลุกคลิกสุกแล้ว ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะมาปรุงเลยค่ะ โดยการใส่เครื่องลาบลงไป เครื่องปรุง น้ำปลาค่ะ ค่อยๆปรุงค่อยๆชิมนะคะ ผงปรุงรสค่ะ พริกป่นค่ะ ค่อยๆคลุกอ่ะ น้ำมะนาวค่ะ ไป หัวหอมซอยค่ะ พร้อมกับพริก ไม่เผ็ด นะอยากให้สีสวยใส่ทั้งหมดเลยค่ะ สุดท้ายคือข้าวคั่ว ข้าวคั่วเนี่ยต้องคั่วใหม่นะคะ คั่วเอง เก็บไว้จะใช้ก็บด ให้หอมค่ะ เดี๋ยวจะชิม เดี๋ยวชิมน้ำ จืดค่ะ เราจะใส่น้ำปลาเพิ่ม น้ำมะนาวเพิ่ม อาหารไทยนี่ยืดหยุ่นนะคะ ใครจะชอบรสจี๊ดจ๊าดก็เพิ่มเติมได้เลยค่ะ รสอะไรก็ใส่ไปเลย ใครชอบเปรี้ยว ใครชอบเค็ม อร่อยจี๊ดจ๊าด ใบสะระแหน่ เสร็จแล้วค่ะ ลาบปลาแพนกาเซียส ตักเสิร์ฟเลยค่ะ รู้สึกไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ครูก็มาแต่งด้วยใบสะระแหน่อีกครั้ง พร้อมกับผักชีค่ะ ชิมค่ะชิม ชิมก่อนนะ อร่อยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ อร่อยด้วย เราจะทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้ มื้อเย็นวันนี้ ลองไปทำดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบปลานะคะ ซึ่งเป็นเนื้อปลาแพนกาเซียสดอลลี่ เราก็จะเสิร์ฟคู่กับผักสดนานาชนิดค่ะ ทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ มื้อเย็นวันนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ลาบปลาแพนกาเซียสดอลลี่ที่ครูนำเสนอ คงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำมาเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ